ไอ้เหี้ย มึงล่อลวง มึงล่อลวงให้ประชาชนเนี่ยมาทำมึงล่อลวงให้ประชาประชาชนเนี่ยนะมาลงทุน ผมเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านความล้มเหลวในธุรกิจเครือข่ายขายตรง ผมเลยรู้ทั้งหมดไงว่าอันไหนที่มันล้มเหลวแล้วมึงไม่ต้องทำแล้วกูทำมาหมดแล้ว ถึงกล้าออกมาพูดได้กล้ามาออกมาแฉทุกเม็ดได้ อ่ะถามหน่อยแล้วทำไมมึงไม่จ่ายมึงจ่ายแค่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะ ไม่มันเป็นเรื่องของแผนการตลาดเนี่ยแผนการตลาดของบริษัทมันเป็นแบบนี้เออ ก็แบบนี้ไงมึงจ่ายแค่เนี้ย แล้วทำไมบริษัทนี้จ่ายได้อะ งั้นมึงไม่แฟร์นี่ ไม่ได้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ชักจูงให้คนลงมือทำไม่มีเอ่ออะไรนะ ไม่มีแรงผลักดันที่จะให้ลงมือเอ่อกระตุ้นลงมือทำเอ่ออยากที่จะสำเร็จนะอยากจะโน่นนี่นั่นไอ้เหี้ย ชัดไหม ไอ้เหี้ย มึงล่อลวง มึงล่อลวงให้ประชาชนเนี่ยมาทำมึงล่อลวงให้ประชาประชาชนเนี่ยนะมาลงทุน มึงเนี่ยนะ ขออนุญาตนะมึงออกแบบแผนมาแบบนี้แล้วเนี่ยนะ มึงเป็นคนตัวตั้งตัวตีในการล่อลวงจากนั้นเนี่ยพวกเราแม่ทีมเหี้ยๆแม่งมาล่อลวงกันต่ออีก โดยการล้วงเงินออกมาเยอะที่สุด ขออภัยด้วยถ้าพูดตรงไป ถ้าพูดชัดไป ตรงๆครับอยากอยากอยากให้ประชาชนคนไทยได้รับรู้ครับ ถ้ามันเป็นแบบที่ผมว่าหมดเนี่ยนะครับทุกท่านครับเอ้าพูดเข้าข้างตัวเองดิอยากให้มาทำกับตัวเอง ก็แล้วแต่ มึงอยากทำแบบนี้ก็ทำไปเลย แต่กูเห็นแล้วแบบนี้มันเฮงซวยแบบนี้มันหลอกมึงมึงยังอยากจะทำอีกทำไปเลยกูไม่ได้ว่าอะไรนี่ตังมึงชีวิตมึง แต่กูเจอแล้วแบบที่ใช่ แบบนี้ กูล้วงเงินมึงสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาท แล้วถ้ามึงทำเนี่ยแม่งแป๊บเดียวก็ได้คืนแล้ว ไอ้ผมเนี่ยผมได้คืนนานแล้ว ผมรับมาเป็นล้านแล้ว แต่พูดเยอะไม่ได้หรอก เดี๋ยวแม่งดราม่า พอ พอพอได้จริงนี่แม่งเมื่อก่อนนี่แม่งแม่งทำไงดีวะเออเอาของคนอื่นมาพูดก่อนก็ได้วะกูยังไม่ได้ แต่วันนี้พอได้จริงเออพูดน้อยๆก่อนก็ได้ พอพอได้เยอะจริงๆแม่งชักเสียวไว้เออเออเดี๋ยวพูดไปพอประมาณ เออระดับพวกเรายังไม่ถึงโดนสรรพากรล่อนะ แค่รอบหนึ่งไม่กี่พันนะ ท่านสรรพากรนะเดี๋ยวรอบหนึ่งสักแสนหนึ่งเดี๋ยวผมนะไม่ต้องห่วงพอถึงขั้นนั้นเลยนะนะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องสรรพากรเนี่ยนะครับผ่านบริษัทอะไรเขาก็จ่ายอยู่แล้วนะครับนั้นนะครับเขาก็หักเราไปอยู่แล้ว เรื่องธรรมชาติอยู่แล้วนะ แต่แม่งเดี๋ยวภาษีก็ได้บุคคลธรรมดาอีกเอ้า เออนะ มันน่าเหลือเชื่อไหมว่าลงทุนแค่สามเจ็ดห้าทำธุรกิจได้ ลงทุนสามเจ็ดห้ารับรายได้กันนะเป็นหลักหมื่นได้ ความจริงที่ ที่ทุกคนไม่รู้จริงๆในเรื่องของการทำขายตรงแบบนี้นะครับ นู่นนะสินค้าก็แพ็คไปนะครับหลายคนว่าแล้วไหนสินค้ามึงพูดแต่เรื่องของรายได้อ๋อดูจอเล็กครับ จบไหม ไปติดตามจอเล็กครับนู่นจบไหม คือเราออกมาพูดกันทุกวันน่ะ โค้ชกุ๊กไก่ออกมาพูดวันหนึ่งสามสี่ชั่วโมง นั่นนะ คือคือโค้ชกุ๊กไก่นี่คือคือเป็นคลังแสงนี่คืออยู่กับอยู่กับสินค้าของบริษัท KCM เป็น dropship ให้กับทีมของพวกเรา คือทุกคนแค่ลงลงหนึ่งชิ้นเนี่ยนะแล้วจากนั้นชิ้นต่อไปเนี่ยโยนออเดอร์ไปนู่นเลย ให้เขาเก็บตังค์กันเองเรามีหน้าที่เช็คคะแนนไหนนายเออยากทำธุรกิจใช่ไหมนู่นไปทักโค้ชกุ๊กไก่เลย อ่าก็ส่ง ไลน์องไลน์แอดให้ ทักไปนู่นเลยสั่งสินค้าครับแล้วจ่ายตรงจ่ายตังค์กันตรงนู้นนะครับพอจ่ายเสร็จเนี่ยโค้ชกุ๊กไก่ก็จะโอนคะแนนให้รหัสเนี้ยเราก็มีหน้าที่เช็คคะแนนว่าออกคะแนนเข้าแล้วเพราะการคำนวณรายได้เกิดจากคะแนนนะครับ นอนกับสินค้ากันเลยค่ะนั่นแหละครับ คลุกอยู่แต่กับสินค้าของบริษัท KCM เพราะอยู่นั่นหมด แล้วดูนะพวกเราทำงานกันแบบแบบชิวๆอ่ะ มันไม่เหมือนแบบเก่าแม่งที่โดนบี้ทั้งเรื่องของยอดขายทั้งเรื่องของตำแหน่งนะแม่งโดนบี้กันตลอดเลย เรื่องของตำแหน่งอีกอย่างหนึ่งนะ ฟังให้ดีๆนะ แม่งบี้เรื่องของตำแหน่งเนี่ยนะถามหน่อยเถอะจะให้ขึ้นภายในเดือนเดียวเนี่ย แม่งกูอยากจะด่า ถ้าเป็นการสร้างทีมจริงๆนะเดือนเดียวมึงทำได้เหรอ ถ้าไม่ใช่เทพ ไม่มีทางครับ แต่ที่ขึ้นได้เพราะอะไรเงินในกระเป๋าครับนั่นเห็นไหมแรงจูงใจอีกอย่างหนึ่งเฮ้ยได้ขึ้นเวทีไว้ นี่เดือนนี้ขึ้นตำแหน่งนี้นะเดือนหน้าขึ้นอีกตำแหน่งเลย ไอ้เหี้ยแม่ง กูอยากจะด่าจริงเลยด่าแล้ว อยู่บนพื้นฐานของของของอะไรอะของความไม่เป็นธรรมชาตินะ อยู่บนพื้นฐานของการระดมทุนนะครับแบบนั้นผิด แต่มันไม่ผิดกฎหมายเพราะบริษัทถูกกฎหมาย และมันไม่ผิดกฎหมายเพราะคนที่ลงทุนยอมจำใจที่จะลงทุนแม่งซื้อซื้อตำแหน่งนี้ใช่ไหมกูต้องซื้อแพ็กเกจนะซื้อสินค้าเท่านี้ครับลงตึงตังตึงตังเสร็จคะแนนวิ่งขึ้นมาโครมกลายเป็นตำแหน่งขึ้นมาครับ แบบนั้นทั้งนั้นครับที่เป็นกันอยู่ การขึ้นตำแหน่งที่ถูกต้องครับมาจากการสร้างทีมสร้างเครือข่ายครับ พอเครือข่ายมันเกิดคะแนนวิ่งขึ้นมาเป็นธรรมชาตินั่นแหละครับตำแหน่งมันเกิดขึ้นเอง ถ้าคุณยังได้ยินจากจากแม่ทีมจาก upline นะแบบนั้นนะมันเป็นถ้าเขาไม่ชี้แจงให้หมดนะ ถ้าเป็นแม่ทีมที่บอกและชี้แจงทั้งหมดอ่าการขึ้นตำแหน่งนี่มาจากเนี่ยถ้าเราสร้างทีมตรงนี้ตรงนี้ถ้าเกิดขึ้นตรงนี้ตรงนี้มันจะขึ้นมาอย่างมันจะไม่โอเคครับแต่ประเภทที่ว่าเร่งอย่างเดียวเลยพี่ขึ้นตำแหน่งเดือนหน้า ได้ขึ้นเวทีพี่ ไม่พูดเหี้ยอะไรเลย ไม่บอกเหี้ยอะไรเลย บอกอย่างเดียวขึ้นขึ้นได้แล้วพี่นานแล้ว กดดัน ไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลย คือต้องขออภัยนะผมเจอทั้งพวกแม่ทีมเหี้ยเจอทั้งนะสารพัดเหี้ยๆนะครับในการทำขายตรงเลยออกมาบอกได้แฉได้ รู้สึกว่าจะพูดเพลินไปนะ อ่ะหนึ่งชั่วโมงกว่าแล้วนะครับ เออ ก็ประมาณนี้เลยครับวันหนึ่งชั่วโมงหนึ่งนะครับ นู่นเห็นไหมเราก็แพ็คสินค้ากันตลอดเราก็มีสินค้าที่ส่งตลอดนะครับทุกวันครับมีออเดอร์ตลอด ว่าสิ่งที่เราทำอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงคนใช้สินค้าจริง แล้วทุกท่านเนี่ย ถ้ามันเกิดเครือข่ายแบบนี้ทั้งประเทศไทย ทุกคนต่างมีรายได้กัน มากน้อยว่ากันไปครับ ก็จะมีน้อยคนนะที่ฟังแบบตลอดรอดฟังเนี่ยนะครับเพราะว่ามันเป็นวิชาการนะครับในเรื่องของขายตรงนะครับคือคนที่แอนตี้ขายตรงเนี่ยเข้ามาเว็บเดียวก็คืออ่ะกูว่าแล้วขายตรง อ่ะกูว่าแล้วมันแชร์ลูกโซ่ มันก็จบแล้วครับ แต่สำหรับคนที่ตั้งใจฟังนะครับถ้าจะได้ความรู้แบบเต็มๆครับ ได้ความรู้จากของจริงนะครับที่ผมทำมาสิบสี่ปีเนี่ยนะครับ ของจริงไม่มีในตำราเลยครับผมบอกได้เลย ไม่มีในตำราครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจะเขียนตำราขึ้นมาครับจากของจริงเหล่านี้แหละ อ่ะโอเคนะครับใครที่สนใจนะครับอยากรู้เพิ่มเติมนะครับติดต่อผู้นำทุกท่านที่ลงท้ายด้วยสามชนะกฤษนี่นะครับ ทุกคนเข้าใจนะครับทุกคนสามารถตอบคำถามทุกท่านได้ทุกคนรู้แล้วว่าทำธุรกิจเครือข่ายขายตรงอย่างถูกต้องเนี่ยทำแบบไหนนะครับ ผมเองออกมาให้ความรู้ทุกวันครับบ่ายสองนะครับ ออกมาแชร์ออกมาแฉกันนะครับว่าอันไหนที่ใช่อันไหนที่ไม่ใช่นะครับไม่อยากให้ทุกคนนะครับเป็นเหยื่ออีกต่อไป ไม่อยากให้ทุกคนเป็นเหยื่อกับธุรกิจเครือข่ายขายตรงที่ถูกต้องตามกฎหมายแต่ทำไมเรากลายเป็นเหยื่อ โดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับและไม่สามารถทำอะไรได้นะครับ อ่ะโอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมกับโค้ชกุ๊กไก่นะครับก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับพบกันได้ทุกวันบ่ายสองนะครับขอบคุณโค้ชกุ๊กไก่มากๆเลยนะครับที่ โชว์เห็นสินค้านะครับว่าเรามีสินค้าจริงและเป็น dropship ไปกับทุกคนนะครับโอเคนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับพบกันพรุ่งนี้บ่ายสองนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ